สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิมวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารป้าแจ๋วเราได้โพสต์ไว้วางสิล่ะพี่น้อง เราเราว่าขออนุญาตป้าแจ๋วด้วยจ้า ความสุขของข่อยคือเห็นน้องข่อยมีความสุข ยิ้มได้ได้ทำของอร่อยอร่อยให้น้องกับหลานๆกิน เมนู เย็นนี้แกงหวายหนึ่งป่าทอดหมูให้หลานๆพะนะพี่น้อง นี่แหละความสุขที่แท้จริงพี่น้อง ความสุขที่แท้จริง ขออนุญาตป้าแจ๋วด้วยจ้า ขออนุญาต แพรวทำงานยังแบ่งเวลาให้ลูกได้ สุดยอด เห็นภาพเลยค่ะป้าแจ๋วของหลานๆว่านี้คือความสุขจริงค่ะ อยู่กับลูกใช้ชีวิตให้มีความสุข อะไรที่มันไม่ดี ใครที่มันไม่ดีก็อย่าไปใส่ใจ ความสุขของแม่คือได้อยู่กับลูก ได้เลี้ยงดูลูกให้เติบโตด้วยตัวเอง โอ้ยแม่นเนาะพี่น้องเนาะ มีความสุขบ่ต้องไปใส่ใจคนอื่นเลี้ยงลูก ในเฮาเฮามีหน้าที่ทำงานทำงานกลับมา กลับมาอยู่กับลูกก็ยังมีพี่สาวป้า ป้าก็ส่ำกับแม่แม่นบ่พี่สาวก็ส่ำกับแม่ ดูแลลูกให้กลับมาก็ได้มาดูแลลูก โอ้มีความสุข ความสุขอยู่ข้างๆอยู่นำตัวเองค่ะ พี่น้องหมู่เจ้าว่าบ่ขอให้มีความสุขกายสุขใจรวยๆ ยิ่งขึ้นไปตลอดกาล ป้าน่ารักมากค่ะ ครอบครัวสุขสันต์กันจ้า ส่งเลิฟส่งรูปหัวใจพี่น้องกำลังใจนะคะ น้องพอพอเก่งอยู่แล้ว น้องแพรวโชคดีมากเลยที่มีพี่สาวเป็นป้าแจ๋วคอยดูแลลูก ลูกให้และเป็นกำลังใจเป็นทุกอย่างให้น้องสาวน่ารักมาก แม่นอยู่ ป้าแจ๋วเป็นพี่ที่น่ารักเป็นกำลังใจนะคะทำดีแล้วแหละ น้องแพรว เธอเก่งมากค่ะ พวกเราก็เคียงข้างนะคะป้าแจ๋ว คนอีสานเหมือนกัน ถึงจะไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เราเลือกที่จะอยู่เคียงข้างครอบครัวนี้ค่ะ แหมเอ้ย ผู้ใดก็ให้กำลังใจเนาะ กำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มีให้บอสแพรว ครอบครัวบอสแพรว บ้านแสงทอง ป้าแจ๋ว มื้อนี้ยายพันธุ์ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ